เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตู้เชื่อมไฟฟ้ากระทิงดำ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันเลย ตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ แรงดันไฟฟ้าเข้าจะอยู่ที่ 220 โวลต์ ความถี่จะอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ กระแสไฟฟ้าขณะเชื่อมนะครับ อยู่ที่ 20 แอมป์ถึง 300 แอมป์ ตู้เชื่อมรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบเชื่อมไฟฟ้า และไฟฟ้าที่ใช้นะครับ จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา สามารถพกพาได้สะดวก มีหน้าจอดิจิทัลบอกกระแสไฟ ระบบเชื่อมนะครับจะเป็นระบบ IGBT มีกระแสไฟที่เสถียรคงที่ และประหยัดไฟด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีพัดลมระบายความร้อนในตัวทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของข้อต่อนะครับจะเป็นเกลียวทองเหลืองทำให้สามารถจ่ายไฟได้ดี แถมตัวเครื่องนี้นะครับจะมีระบบตัดการทำงานเมื่อไฟเกินกำลังด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่แถมให้ก็จะมีคีมจับเชื่อม สายเชื่อม และสายดิน หน้ากากกันแสงขณะเชื่อม 1 อัน แปรงขัดและค้อนเคาะ 1 อัน คู่มือ 1 เล่ม
บริการด้านอะไหล่หลังการขายพร้อมทีมช่างซ่อมบำรุง บริการให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน บริการดูแลสนับสนุนลูกค้าอยู่เสมอโดยทีมแอดมินออนไลน์ หากใครสนใจสั่งซื้อจิ้มตะกร้ากันเข้ามาได้เลยนะครับ